สวัสดีครับ พูดจาภาษาฮวงจุ้ย สไตล์ผู้ประกอบการนะครับ ถามว่าไอ้ฮวงจุ้ยเนี่ยถ้าทำแล้ว มันจะเห็นผลไหม จากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ เท่าที่ทำมา กับตัวเองกับญาติพี่น้องแล้วก็ กับ ลูกค้าของผมก็ เกือบ 100% เห็นผลนะครับ ในส่วนตัวผมนะเกือบ 100% เห็นผล ทำแล้วก็ชีวิตดีขึ้น นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็อยู่ที่ชินแสท่านนั้นๆนะครับ เวลาไปดูฮวงจุ้ย หรือว่าไปแก้ฮวงจุ้ยไปจัดฮวงจุ้ยให้กับ ลูกค้าเนี่ยเขามีความรู้ความชำนาญมีความเข้าใจในวิชา ของเขามากน้อยแค่ไหน เพราะฮวงจุ้ยมันก็มี หลากหลายวิชาหลากหลายแขนงนะครับ ถามว่าวิชาฮวงจุ้ยทำแล้วมันจะได้ถึงสุดยอดของชีวิตไหมชีวิตจะไปถึงขีดสุดของชีวิตไหม ไปไม่ถึงครับ มันได้ระดับหนึ่ง เพราะว่าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้นมันมีปัจจัยรายล้อมอะไรอีก หลายอย่าง ฮวงจุ้ยมันเป็นวิชาของคนจีนถ้าฮวงจุ้ยเจ๋งจริง ฮ่องเต้จีนไปไหน ทำไมฮ่องเต้จีนโดนกำจัด เหี้ยนเลย ใช่ไหม ฮวงจุ้ยก็ยังไม่ได้เจ๋งจริงนะครับ ไม่มีวิชาไหนดีที่สุดในโลกเรียกว่าแย่ที่สุดในโลกนะครับ มันมีปัจจัยรายล้อมหลายๆอย่างนะปัจจัยที่เราควบคุมได้แล้วก็สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ตามหลักเหวินช่างก็คือฟ้าดินคนอาชีพฟ้าคือชะตาชีวิต แล้วก็ สิ่งรายล้อมรอบตัวเราที่เราควบคุมไม่ได้นะครับไม่ว่าการบ้านการเมือง ดินฟ้าอากาศโรคภัยไข้เจ็บไอ้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เรียกว่าฟ้านะครับ ดินก็คือที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยเราจะปรับแก้ได้เฉพาะในบริเวณรั้วของบ้านเรานอกรั้วเราก็เป็นที่สาธารณะ เราก็ไปปรับปรุงแก้ไขไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ เราควบคุมได้เฉพาะดินก็คือที่อยู่อาศัยของเรา คนก็คือตัวเรานะครับ เราควบคุมได้เฉพาะตัวเราเมียเรา แฟนเราลูกเราลูกน้องเราบริวารเรา หรือลูกค้าเราเราก็ยังควบคุมเขาไม่ได้เราได้เพียงแต่ทำความ เข้าใจแล้วทำความเข้าใจกับผู้คนแล้วก็โน้มน้าวเขานะถ้าเราทำค้าขายทำไงให้เข้าถึงลูกค้ามากที่สุดทำไงให้ลูกค้ามาซื้อ เรามากที่สุดนั่นก็คือเรื่องหลักของการขายและการตลาด นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาชีพ ที่เราทำนั้นบางคนอยากจะร่ำจะรวยอยากจะเป็นเศรษฐี แต่ถ้าเรื่องไปเป็นลูกจ้าง การที่จะเป็นลูกจ้างได้ร่ำรวยได้หนึ่งคุณต้องเป็นนักการเมืองเป็นตำรวจเป็นทหารไปอะไรโกงบ้านโกงเมือง เท่านั้นอาชีพลูกจ้างมีเท่านั้นจริงๆถ้าจะร่ำจะรวยขึ้นมานะถ้าคุณเป็น ข้าราชการที่มือสะอาดนะเป็นตำรวจที่มือสะอาดทหารสะอาดเนี้ย ยังไงก็ไม่รวยถ้ากินเงินเดือนอย่างเดียวนะคุณต้องค้าขายอยากรวยต้องค้าขายเท่านั้น และต้องค้าขายแบบสุจริตด้วย จะทำสีเทาสีดำคุณก็เห็นตัวอย่างในยุคนี้ใช่ไหมครับอยู่ไม่ได้ ยุคนี้เป็นยุค ชาววิไลนะชาววิไลยุคในหลวงรัชกาลที่10เป็นยุคการล้างบ้านล้างเมืองไอ้คนเลวอยู่ไม่ได้นะครับผมเคยทำนายไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่าปีตั้งแต่13 ตุลาคม 2565 เป็นต้นไปคนเลวอยู่เมืองไทยไม่ได้เพราะเป็นยุคของการล้างบ้านล้างเมือง ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ถ้าเราจะทำฮวงจุ้ยทำได้ไหมทำได้นะครับทำด้วยตัวเองก็ได้ศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเองนะเพราะว่ามันมีความรู้ เยอะแยะอยู่บนอินเทอร์เน็ต ดูเยอะๆอ่านเยอะๆศึกษาเยอะๆมันก็จะเข้าใจ หรือถ้าขี้เกียจก็เชิญชินแส มาดู ก่อนเราจะเชิญชินแสเราก็ต้องเช็คประวัติชินแสสักนิดนึงนะว่ารวยยัง ถ้าชินแสมันยังจนอยู่นี่ก็อย่าไปเชิญมัน <laughs> เพราะขนาดตัวมันเนี่ยเอาไม่รอดแล้วมันจะเอาตัวเรารอดได้อย่างไรใช่ไหมเราก็ต้องวัดชินแสแห่งหนึ่งว่า ผลงานเขาเป็นยังไงไปจัดให้คนนั้นคนนี้แล้วชีวิตคนลูกค้าดีขึ้นไหม มีแต่ทำคลิปมาทำว่า นะต้องแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้คุณมีตัวอย่างลูกค้าคุณล่ะที่คุณไปทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้นอ่ะคุณต้องหาแบบนี้นะเพราะชินแสเดี๋ยวนี้มัน ชินแสกำมะลอมันเยอะเยอะมากๆนะครับ ส่วนตัวผมนั้นไม่รับดูฮวงจุ้ยนะ <laughs> ไม่ต้องติดต่อมา <laughs> ผมทำเฉพาะตัวผมครอบครัวผมแล้วก็ลูกค้า ที่ค้าขายกันนะเป็นคู่ค้า ที่ทำธุรกิจร่วมกันนะถ้าเขาสนใจผมก็ไปทำให้ไม่สนใจผมก็ไม่ทำนะ เพราะว่าการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้นไม่จำเป็นต้องทำฮวงจุ้ย ดูอย่างฝรั่ง ฝรั่งไม่รู้เรื่องฮวงจุ้ยทำไมเป็นเศรษฐีระดับต้นๆของโลกอ่ะ ในขณะที่คนทำฮวงจุ้ยบ้าดีเดือดเหมือนเมืองไทย เมืองจีน แผ่นดินใหญ่เขาก็ไม่ทำฮวงจุ้ยแล้วเพราะเหมาเจอตุงล้างบางหมดเลย คนที่รู้เป็นอาจารย์ฮวงจุ้ยต้องหนีตายมาไต้หวันหนีตายมามาเลเซียฮ่องกง แล้วก็อะไรนะ สิงคโปร์หนีมาอยู่ตรงนี้กันมาหากินทางนี้กันอยู่ในเมืองจีนหากินไม่ได้เพราะเขาห้าม นะห้ามลัทธิที่เป็นอะไรที่งมงายเขากำจัดทิ้งหมดนะเพราะงั้น ไอ้ฮวงจุ้ย สิงคโปร์ทุกวันนี้ก็ ทำฮวงจุ้ยกันทั้งประเทศแต่ว่าคนรุ่นใหม่เขาก็ไม่เอาฮวงจุ้ยนะไม่มีความรู้ฮวงจุ้ย ไอ้คน อะไรนะฮ่องกงปัจจุบันคนรุ่นใหม่ก็ไม่เอาฮวงจุ้ยไม่รู้จักฮวงจุ้ยเพราะว่าบ้านเขาอยู่เป็นบ้านกงหมาไม่จะทำฮวงจุ้ยได้ไงอ่ะ เป็นห้องเล็กๆมันทำฮวงจุ้ยไม่ได้นั่นคนทางฮ่องกงทางอะไรก็เลยมาเอาพระ สิงคโปร์ฮ่องกงมาเลไต้หวัน พักหลังมาเอาพระเครื่องของเมืองไทยซะเป็นส่วนใหญ่มาเล่นศาสตร์ทางสุวรรณภูมิมาสักยันต์ นะมาลงหน้าทองสาริกาลิ้นทองนี่ก็ห้อยพระเครื่องของไทยเลยขายดีมากตอนนี้นะครับ งั้นการที่คนเราจะประสบความสำเร็จได้นั้นไม่จำเป็นต้องทำฮวงจุ้ย ทำอะไรก็ได้แล้ว ชีวิตมันมีตั้งหลายวิธีนะไม่ทำอะไรสักอย่างก็ได้ถ้าคุณเข้าใจในอาชีพที่คุณทำได้เป็นคนขยัน นะเป็นคนขยันขยันถูกที่ถูกทางและอาชีพคุณใช่คุณก็ประสบความสำเร็จและร่ำรวยในอาชีพของคุณได้ก็เท่านี้ครับหวัดดีครับ ฮวงจุ้ยไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต